ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาบุกตรวจสอบโรงงานผลิตยาดมหงส์ไทย หลังพบลักลอบตั้งโรงงานผลิตโดยไม่ได้รับอนุญาต ยึดสินค้ากว่า 2 ล้านชิ้น มูลค่ากว่า 100 ล้านบาท
ครับ ปรากฏว่าเราเข้าไปเช็คเลขครับ ลงเป็นว่าเป็นเลขของเครื่องสำอางนะ แล้วก็ใช่ครับ แล้วก็หมดอายุแล้วด้วยตั้งแต่ปี 63 ตัวนี้คือมันผิดตามพรบชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะขอยึดตรงนี้
ถ่ายได้นะนนท์ลงก็เอา
โอเค เข้าใจแล้วนะครับ
ไม่เป็นไร
โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากที่เราตรวจยึดได้ที่บริเวณอ้อมน้อยนะครับ แล้วก็จากการตรวจสอบจากทางเลขาแล้วเนี่ยก็บริเวณนี้ไม่ใช่ แหล่งผลิตที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขอให้อนุญาตให้ทางเลขาอย.เป็นผู้ชี้แจง
อ้างว่าสถานที่ผลิตนะคะที่ได้รับอนุญาตจากอย.เนี่ยตั้งอยู่บ้านเลขที่ 434 ถนนพุทธมณฑลสาย 2 แขวงบางไผ่ เขตบางแค จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งสถานที่ตั้งนะคะแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ตั้งที่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นการผลิตใดๆนะคะผลิตภัณฑ์ใดๆที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นการผลิต ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งสิ้นนะคะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก็มีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะซึ่งในเมื่อเป็นสถานที่ผลิตเถื่อนปลอมแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าไม่สามารถตรวจสอบคุณลักษณะการผลิตวัตถุดิบการผลิตขั้นตอนการผลิตได้เลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็อาจจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนด
ตอนนี้ก็ร่วม2ล้านเกือบ2.4 ล้านชิ้นครับมูลค่าประมาณ100 ล้านบาทครับ
ตามขั้นตอนนะคะอย.เวลาที่มีการเก็บตัวอย่างจากวิเคราะห์และผลวิเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้มาตรฐานเรามีหนังสือนะคะเป็นหนังสือราชการไปถึงผู้ประกอบการนะคะให้ดำเนินการตามขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการงดการขายนะคะการเรียกคืนสินค้าจากท้องตลาดการนำสินค้าที่เรียกคืนในล็อตนั้นๆที่มีปัญหามาทำลายแล้วก็สั่งระงับการผลิตนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อผู้ประกอบการได้รับหนังสือนะคะจากราชการแล้วนะคะเมื่อได้รับแล้วก็ต้องดำเนินการนะคะทันทีแล้วก็ประสานงานมาทางเจ้าหน้าที่รัฐนะคะซึ่งเมื่อเราทำหนังสือส่งไปนะคะเราก็ดำเนินการนะคะพยายามที่จะประสานติดต่อนะคะอันนี้แต่ก็ทางผู้ประกอบการก็ยังไม่ได้เข้ามาซึ่งเราก็ให้โอกาสนะคะในการที่จะเตรียมความพร้อมของตนเองในการที่จะเข้ามาชี้แจงอันนี้ก็เป็นเรื่องของในเรื่องขอ การทำลายนะคะของที่ผิดมาตรฐาน ส่วนในเรื่องของคดีต่างๆนะคะ